สำหรับบทต่อไปครับเรียนครับก็จะเป็นเรื่องของการเคลื่อนที่ในแนวเส้นตรงครับ หัวข้อแรกนี่จะเป็นเรื่องของระยะทางการกระจัดอัตราความเร็วก็เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับปริมาณพื้นฐานของการเคลื่อนที่นะครับเรียนครับ มาดูซิว่าไอ้แต่ละอย่างแต่ละอย่างนี่มันคืออะไรระยะทางเป็นไงการกระจัดเป็นไงนะครับตามครูมาช้าๆสมมุตินะ ว่าครูเนี่ยเดินทางมาทางตะวันออกเนี่ยได้ความยาวแปดเมตร เสร็จแล้วก็หักมุมเลี้ยวขึ้นไปทางเหนือได้ความยาวอีกหกเมตรครับตะวันออกแปดเมตรไปทางเหนืออีกหกเมตรตั้งฉากกันพอดีแล้วทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยสมมุตินะว่าใช้เวลาในการเคลื่อนที่ไปสองวินาทีสมมุตินะฮะว่าใช้เวลาขยับขับเคลื่อนไปสองวินาที เรียนครับ ถ้านักเรียนประสงค์ที่จะหาระยะทางอยากได้ระยะทางว่ามีค่าสักเท่าใดง่ายๆ ให้เอาความยาวที่มีทั้งหมดมาบวกกันเลย ก็คือเอาไอ้แปดเมตรกับไอ้หกเมตรมาบวกกันเลยบวกได้เท่าไหร่ไอ้สิ่งที่ได้นั้นไซเรียกว่าเป็นระยะทางเรียนจดจำไว้นะระยะทางนะให้เอาความยาวมาบวกกันไม่ต้องสนใจว่าไปทางไหนจะไปตะวันออกตะวันเหนือไม่สนไปทางไหนไม่สนจับบวกลูกเดียวบวกได้เท่าไหร่อันนั้นเรียกระยะทาง เอาไอ้แล้วถ้าเกิดอยากได้การกระจัดทำไง การกระจัดนี่จะไม่เหมือนระยะทางคนละอย่างกัน ถ้าอยากได้การกระจัดเขาให้นักเรียนลากเส้นตรงจากจุดเริ่มต้นไปหาจุดสุดท้าย ลากเส้นตรงนะครับจากจุดเริ่มต้นไปหาจุดสุดท้าย เสร็จแล้ววัดซิว่าไอ้เส้นตรงเนี่ยที่ลากเอียงๆเนี่ยจากเริ่มต้นไปสุดท้ายเนี่ยมันยาวเท่าไหร่ความยาวตรงนี้นั้นไซเขาเรียกการกระจัด บังเอิญว่านี่เป็นสามเหลี่ยมมุมฉากก็ใช้ทฤษฎีพีทาโกรัสได้ใช่ไหมครับเนี่ยครับอันนี้หกอันนี้แปดแสดงว่าด้านนี้ยาวเท่าไหร่ด้านตรงข้ามมุมฉากนี่ยาวกี่เมตรครับ สิบเมตรแน่ๆใช่ไหมครับตรงข้ามมุมฉากนี่ยาวสิบเมตรแน่ๆ สิบเมตรจากเริ่มต้นไปถึงสุดท้ายนั้นไซเรียกว่าเป็นการกระจัดครับมีหน่วยเป็นอะไรครับนี่ครับเป็นเมตรนะครับอ้าวนี่ก็คือระยะทางกับการกระจัดระยะทางบวกลูกเดียวไม่ต้องสนใจว่าไปทางไหนไม่สนจะไปทางไหนไม่สน แต่ถ้าการกระจัดนั้นจะต้องเริ่มจากจุดตั้งต้นตรงไปหาจุดสุดท้ายเท่านั้นเนาะในหนังสือมีครับไฮไลท์ไปก่อนเลยนะครับไฮไลท์ไปก่อนเลย และไฮไลท์ไปก็ต้องท่องจำตามไปเลยนะทำความเข้าใจว่าเฮ้ยมันต่างกันนะมันไม่ใช่เหมือนกันนะสองตัวเนี่ยคนละอย่างกันนะครับ